ฝรั่งชอบใจสตรีทฟู้ดไทยที่หนึ่ง ยูทูบเบอร์ชาวออสเตรเลียที่ชอบรีวิวการเดินทาง อาหาร ไลฟ์สไตล์ และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย ผู้ที่หลงใหลสตรีทฟู้ดไทยที่สุด ลั่น บอกอาหารท้องถิ่นนี่แหละคือที่หนึ่ง อร่อยถูกใจ ราคาไม่แพง ผู้คนก็น่ารัก พร้อมจัดทิปให้แม่ค้าเน้นๆ บอกที่ออสเตรเลียทำไม่ได้ ขอทำที่ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ละดามีคลิปที่น่าสนใจมาฝากกันอีกแล้วค่ะ จากช่อง Michael Finch ของคุณ Michael Finch ยูทูบเบอร์ชาวออสเตรเลียที่มีผู้ติดตามกว่า แปดแสน คนเลยค่ะ คลิปของเขาก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการเดินทาง อาหาร ไลฟ์สไตล์ และรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ คุณไมเคิลชื่นชอบอาหารสตรีทฟู้ดไทยมากๆ และครั้งนี้เข้ามาเที่ยวกรุงเทพก็อยากจะเดินกินของอร่อยไปทั่วเมือง ทั้งชาไทย สังขยาใบเตย ซาลาเปา ขนมเบื้อง ข้าวเหนียวมะม่วง และอาหารไทยอีกหลายอย่าง พร้อมแชร์ความรู้สึกที่เจอจริง ๆ อย่างตรงไปตรงมาและเป็นกันเอง วันนี้คุณไมเคิลตั้งใจจะมาร้านร้านหนึ่ง เขาตั้งใจเลือกวันธรรมดามา เพราะว่าวันนี้คนจะน้อยแทบไม่มีคนเลย ซึ่งมันดีมาก เพราะไม่ต้องต่อคิวยาวๆ และร้านนี้ก็คือ ร้านป้านิดปากแดงกาแฟโบราณที่อยู่ย่านเสาชิงช้านั่นเองค่ะ ตอนนี้ถนนที่นี่เงียบมาก มีร้านกาแฟหลายร้านอยู่ในละแวกนี้ ดูแล้วน่าจะมีอะไรให้ทำเยอะเลย จากนั้นเขาก็สั่งโกโก้เย็นหนึ่งถุง คุณไมเคิลบอกว่าดูจากที่ป้ากำลังทำเมนูก่อนหน้านี้ ทั้งที่ยังไม่เคยลองมาก่อน แต่ดูน่ากินดีค่ะ คุณป้าก็ทำโกโก้อย่างคล่องแคล่ว พอเสร็จก็ได้โกโก้มาถุงใหญ่เลยค่ะ แล้วคุณไมเคิลก็จ่ายเงิน โกโก้ถุงนี้ราคา สี่สิบ บาทค่ะ เขาก็จ่ายเงินเป็นแบงค์ร้อย พร้อมกับบอกคุณป้าว่าให้เธอเก็บเงินทอนที่เหลือไว้ค่ะ ซึ่งเขาตั้งใจจะให้ทิปจริงๆ คุณป้าดีใจมาก พร้อมกับยกมือไหว้แล้วบอกว่าขอบคุณนะคะ คุณไมเคิลบอกว่าที่ออสเตรเลียไม่ค่อยมีธรรมเนียมให้ทิปเท่าไหร่ แต่พอมาเมืองไทยแล้วเขารู้สึกว่าควรให้บ้างถ้าทำได้ค่ะ จากนั้นเขาก็เดินออกมา แล้วบอกว่าเธอน่ารักดี แล้วดีใจที่มาวันนี้ เพราะถ้าหากมาวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเจอกับแถวที่ยาวไปครึ่งถนนเลย จะต้องรอนานมากๆ ระหว่างที่เดินอยู่นั้น เขาก็เห็นปาท่องโก๋ตัวใหญ่ที่ดูน่ากินมาก กับนมข้นสังขยาใบเตย เขาไม่ลังเลซื้อมาเลยทันทีค่ะ ราคาทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบ บาท คุณไมเคิลก็ให้ไป หกสิบ บาทค่ะ ทางร้านคิดว่าเขาให้เงินเกิน จึงรีบคืนให้ แต่คุณไมเคิลบอกว่าให้ทางร้านเก็บไว้ ทางร้านก็รีบบอกขอบคุณขอบคุณ จากนั้นคุณไมเคิลก็เดินยิ้มออกมา เขาบอกว่าถึงแม้การให้ทิปไม่ต้องทำก็ได้ ถ้าคุณอยู่ในออสเตรเลีย แต่สำหรับที่ประเทศไทย ถ้าทำได้เขาก็อยากจะทำไม่เสียหายอะไร แล้วเขาก็เดินมาเรื่อยๆ ข้างหน้ามีเสาชิงช้าใหญ่ ที่ไม่ใช่ชิงช้าจริงๆ แต่เป็นแลนด์มาร์คใกล้วัด ถนนแถวนี้บรรยากาศดีมาก เขาชอบแถวนี้สุดๆเลย แล้วคุณไมเคิลก็หาที่เหมาะๆกินอาหารเช้าที่ซื้อมา เขาเจอมุมตรงใกล้ๆถนนที่เดินอยู่นั่นแหละค่ะ แล้วก็ลองแกะกินน้ำก่อนเลย พอกินไปก็บอกว่า อร่อย อร่อยมากเลย แต่เขาไม่คิดว่านี่เป็นโกโก้นะ นี่น่าจะเป็นกาแฟมากกว่า แต่ยังไงก็อร่อยมากอยู่ดี ชอบมาก แล้วก็มาถึงคิวของปาท่องโก๋ตัวใหญ่หรือขนมปังทอด เขาจิ้มกับสังขยาใบเตย แล้วก็ลองกินเข้าไปคำแรกก็พูดว่า oh my god แล้วก็กินอีกหลายคำก็พูดว่า oh my god ว้าว ตลอดเวลาเลยค่ะ เขาบอกว่าขนมปังนี่เพิ่งทอดใหม่ๆ ร้อนๆ นุ่มมาก พอกินคู่กันกับสังขยาใบเตย มันอร่อยสุดๆ เหมาะเป็นอาหารเช้ามากๆเลย พอกินเสร็จเขาก็เดินต่อ ระหว่างทางเดินไปเรื่อยๆ เจอร้านขายซาลาเปาที่ดูน่ากินมาก ก็เลยเลือกซื้อมาหนึ่งชิ้น เขาเลือกไส้หมูแดง แต่ก็บอกว่าปกติเขาไม่ค่อยกินหมูนะ เพราะเคยพูดขำๆว่าเหมือนกินเผ่าพันธุ์เดียวกันค่ะ พอได้ซาลาเปามาแล้วก็ลองกินเลย ทันทีที่กัดเข้าปาก เขาก็ร้องออกมาเสียงยาวเลยค่ะ Oh my god แล้วบอกว่าไม่เคยกินซาลาเปาไส้หมูที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย ซาลาเปานี้คือดีมาก นุ่ม ฉ่ำ อร่อยกว่าทุกที่ที่เคยกินมาเลยค่ะ จากนั้นก็เดินเล่นต่อ เจอร้านขายขนมไทยหลายร้าน แล้วก็มีร้านขนมหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นขายขนมเปียกปูนใบเตย ที่คุณไมเคิลไม่รู้จักว่าเรียกว่าอะไร แต่เขาจำสีเขียวแบบนี้ได้ว่ามันคือขนมใบเตยแน่ๆ ก็เลยอยากลองซื้อมากิน หนึ่ง กล่องราคา ยี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็เจอกับขนมเบื้องไทยแผ่นเล็ก ที่เขาเรียกว่าขนม crispy pancake แล้วก็ซื้อมาอีกหนึ่งถุงค่ะ ราคา ยี่สิบ บาท พอได้ขนมที่ถูกใจแล้ว เขาก็หาที่กินแถวแถวริมถนนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลองกินขนมเบื้องก่อนเลย พอได้กินเขาชอบมาก บอกว่าไส้ไข่เค็มกับครีมมะพร้าวหอมมาก กรอบ หวานเค็มกำลังดี ให้สิบเต็มสิบไม่หักเลย อร่อยมาก แล้วเขาก็เดินต่อ ตอนนี้อากาศที่นี่ร้อนมาก ที่เขาเดินอยู่ตอนนี้เป็นย่านถนนเจริญกรุง บางรัก เขาเดินผ่านร้านกล้วยปิ้ง มันม่วงทอด และของกินอีกเพียบเลย กลิ่นมันหอมมาก ชวนให้อยากกินไปทุกอย่าง เพราะเริ่มเข้าโซนที่เป็นตลาดมากแล้ว คุณไมเคิลบอกว่าวันนี้เขาพักอยู่แถวแถวที่ถ่ายหนัง The Hangover ทู เป็น Airbnb วิวสวยมาก แต่ตอนกลางคืนทางเดินดูหลอนๆหน่อยนะ แล้วก็หัวเราะเบาๆ หลังจากเดินมาทั้งวัน พอถึงตอนค่ำคุณไมเคิลก็ไปกินร้านอาหารชื่อ Palette ร้านนี้บรรยากาศชิลๆ คนไม่เยอะ เขาชอบที่นี่มีเมนูน่ากินหลายเมนู ทุกอย่างน่าอร่อยมาก สุดท้ายเขาก็สั่งของว่างเป็นขนมขบเคี้ยว กุ้งสะเต๊ะที่อร่อยมาก ผัดไทยกุ้งแม่น้ำที่อร่อยตั้งแต่คำแรก และปลาหมึกย่างตัวใหญ่มาหนึ่งตัว ซึ่งเขาชอบมาก บอกว่าร้านนี้อาหารอร่อยดี แต่น้ำจิ้มปลาหมึกเผ็ดมากจนเหงื่อแตกเลย ร้านนี้เขาหาเจอจาก Google อยู่ไม่ไกลจากที่พัก พอได้มากินจริงก็ดีมากไม่ผิดหวังเลย หลังจากนั้นคุณไมเคิลก็ออกไปเดินตลาดอีกที เจอข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็บัวลอยไข่หวาน ก็เลยซื้อกลับมากินที่ที่พัก ตอนที่เดินกลับที่พักมาพร้อมของหวานในถุงเต็มมือ คุณไมเคิลก็แอบขำตัวเองค่ะ เพราะคิดว่า Airbnb ที่เขาพักมันเงียบมาก จนเหมือนบ้านผีสิงจริง ๆ นะเนี่ย พอมาถึงเขาก็ลองกินบัวลอยเป็นอย่างแรกเลยค่ะ พอกินเข้าไปคำแรกก็บอกว่ามันละลายในปากเลย โอ้โห อร่อยมาก มีไข่อยู่ในบัวลอยนี่ด้วย ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นข้าวเหนียว กินด้วยกันแบบนี้คืออร่อยสุดๆ บัวลอยถ้วยนี้ราคาแค่ สามสิบ บาท ส่วนข้าวเหนียวมะม่วงแพ็คนี้ราคา ห้าสิบ บาท หวานฉ่ำอร่อยมาก ข้าวเหนียวหอมกะทิสุดๆ ทั้งสองอย่างราคาแค่ แปดสิบ บาท สำหรับของหวานสองอย่างรวมกันยังไม่ถึง สาม เหรียญแบบนี้ ถูกและดีสุดๆ วันต่อมาคุณไมเคิลก็ไปเดินตลาดอีกที่ ที่นี่คือไชน่าทาวน์หรือเยาวราชนั่นเองค่ะ ที่นี่คนแน่นมากจนแทบขยับไม่ได้ พอเดินเข้ามาในตลาดก็เจอของขายผลไม้ของกินเยอะมาก แล้วก็ลองกินไอศครีมกะทิไป หนึ่งโคนราคา สามสิบเก้า บาท รสชาติอร่อยดี พอเดินมาอีกหน่อยก็เจอกับร้านทอดมัน ดูน่ากินมาก แต่ก็กลัวเผ็ด เลยถามแม่ค้าว่าเผ็ดไหม แม่ค้าน่าจะฟังเข้าใจนะคะ แต่ตอบกลับเป็นภาษาไทยว่าเผ็ดนิดเดียว คุณไมเคิลตัดสินใจซื้อมาลอง แต่อยากราดน้ำจิ้มนิดเดียว แม่ค้าเลยให้เขาตักน้ำจิ้มมาราดเองเลยค่ะ ทอดมันชุดนี้ราคา สี่สิบ บาท แม่ค้ายื่นของให้พร้อมอวยพรให้คุณไมเคิลมีสุขภาพแข็งแรงค่ะลดาเดาว่าคุณไมเคิลน่าจะให้ทิปแม่ค้าไปอีกแน่ ๆ เลยค่ะ เพราะในมือแม่ค้าถือแบงค์อยู่หลายใบเลย ทั้งที่ตอนนั้นไม่มีลูกค้าคนอื่น พอได้ทอดมันมาคุณไมเคิลก็หาที่กินทันที พอลองกินไปคำแรก เขาก็ร้องอืมอร่อย จากนั้นก็กินไม่หยุดแล้วก็โยกตัวตามเสียงเพลงที่ร้านแถวนั้นเปิดไปด้วยค่ะ แบบนี้น่าจะอร่อยถูกใจเขามากเลยล่ะค่ะ จากนั้นเขาก็ขอหลบความวุ่นวายจากข้างนอก แวะเข้าร้านกาแฟอเมซอนนั่งพัก แล้วก็บอกว่าที่ตลาดนี้วุ่นวายมาก ทั้งรถและคน และเขารู้สึกเหมือนโดนรถหรือมอเตอร์ไซค์เบียดตลอดเวลา พอเดินดูได้ไม่นาน เขาก็คิดว่าไปเดินตลาดท้องถิ่นแบบที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวน่าจะดีกว่า อาหารหรือของต่างๆ ราคาน่าจะถูกกว่า แถมคนขายยังน่ารักมากอีกด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกเพลียมากด้วย เพราะเมื่อคืนแทบไม่ได้นอน เนื่องจากมีคนพยายามงัดบ้านเขาที่ออสเตรเลีย โชคดีที่เพื่อนช่วยดูให้ แต่ก็อดเครียดไม่ได้ค่ะ แล้วก็คิดว่าจะซื้ออาหารกลับไปกินที่ที่พักดีกว่า เดินมาหน่อยก็เจอร้านไก่ทอดที่น่ากินมาก เขาเลยซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดกับข้าวผัดกระเพรากลับมากิน แล้วก็ให้ทิปแม่ค้าอีกเหมือนเคยค่ะ พอถึงที่พักก็แกะกินข้าวผัดกระเพราก่อนเลย บอกว่าอร่อย กล่องนี้เป็นกระเพราไก่รสชาติดี แต่ตอนนี้ไม่ค่อยร้อนแล้ว และคุณไมเคิลก็หยิบน้ำขึ้นมากิน แล้วแนะนำว่า ถ้ามาประเทศไทย ขอแนะนำน้ำยี่ห้อนี้เลย ดีมาก ไม่มีรสชาติเหมือนสารเคมี แล้วก็ยกดื่มอึกใหญ่เลยค่ะ จากนั้นก็ต่อด้วยข้าวเหนียวไก่ทอด พอได้กินไก่ทอดไปคำแรก เขาถึงกับร้อง ว้าว บอกว่านี่อร่อยมาก ไก่กรอบอร่อย ทั้งที่ดูเหมือนจะมันมาก แต่ไม่เลย พอกินไปมันเบามาก อร่อยสุดๆ นี่คือไก่ทอดที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา ที่ออสเตรเลีย ไก่ทอดบางแห่งมันมันมาก แต่ที่นี่ไม่เลย มันอร่อยและคุ้มค่าทุกคำที่กัดจริงๆ อาหารมื้อนี้อร่อยมากจนต้องยกนิ้วให้ โดยเฉพาะข้าวเหนียวกับไก่ทอด อร่อย กรอบ แต่ไม่มันดีสุดๆ ก่อนจบ เขาก็เล่าเรื่องยาและอาหารเสริมที่กินประจำเวลามาเที่ยว เช่น activated charcoal โปรไบโอติก และวิตามิน เพื่อช่วยเรื่องลำไส้เวลาเจออาหารแปลกใหม่ในต่างประเทศ ที่เขาถือว่ามันเป็นตัวช่วยที่ดีเลย เวลาที่ต้องเดินทางค่ะ และทั้งหมดนี้คือคลิปบางส่วนของคุณไมเคิลฟินช์ที่ลดาเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากใครอยากดูคลิปเต็มๆ ก็สามารถกดเข้าไปตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เรามาลองฟังคอมเมนต์กันบ้างดีกว่า ว่าคนที่ดูแล้วจะรู้สึกยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า สิ่งที่ชอบมากในคลิปคือไม่มีเสียงเพลงประกอบเลย เพราะบางทีมันฟังแล้วรบกวน แต่พอไม่มีมันยิ่งดูจริง สดและสนุกมากกว่าเดิมอีก สู้ต่อไปนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีใจมากที่เธอกลับมาโพสต์ใน YouTube อีกครั้ง ฉันดูคลิปเก่าๆของเธอบ่อยมาก รักเลย มิกกี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันเป็นคนไทยนะ ชอบมากที่เห็นเธอลองกินอาหารไทยของเราแบบเปิดใจสุดๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ้ย ชอบคลิปพวกนี้มาก อย่าเพิ่งกลับออสเตรเลียเลยนะ ฉันอยากดูแบบนี้ทุกอาทิตย์เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกแมลงทอดที่พูดถึงในคลิปก่อน จริงๆ หนอนกับจิ้งหรีดนี่ คนไทยกินกันจริง ๆ อร่อยด้วย แต่พวกแมงมุม แมงป่อง กิ้งกือ นั่นแหละที่ทำขายให้นักท่องเที่ยว เพราะมันไม่มีเนื้อเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีใจมากที่เธอกลับมาทำ YouTube อีก แค่เห็นแจ้งเตือนคลิปใหม่ก็ตื่นเต้นสุดๆแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ป้าที่ขายปลาทอดให้เธอ พูดว่า ขอให้สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวมากๆนะลูก น่ารักสุดๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันนี้เจอวันที่เหนื่อยมาก แต่พอได้กลับบ้านมาเปิดคลิปนี้ดู คือวันดีขึ้นทันทีเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพิ่งเจอคลิปของเธอบังเอิญ แต่ชอบพลังงานของเธอมากเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพิ่งดูคลิปเก่าไปเมื่อชั่วโมงก่อนเอง แล้วตอนนี้ก็มีคลิปใหม่เอก สนุกสุดๆ
คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คลิปนี้คือที่สุดเลย ขอแบบนี้อีกเยอะๆนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนอยู่ร้านพาเลทฉันเห็นว่าเธอตั้งค่าอัตราแลกเปลี่ยนไว้บนหน้าจอล็อกมือถือด้วย ฉลาดมากเลย เธอต้องทำคลิปสอนเคล็ดลับเที่ยวไทยแล้วแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันเคยไปกินข้าวที่เลบัวด้วย วิวสวยจนหยุดหายใจเลย ดีใจมากที่เห็นโพสต์จากไทยละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีใจที่กลับมาโพสต์อีกครั้งทำให้ฉันรู้สึกอุ่นใจมากเลยนะ ขอให้ทำต่อไปเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อาหารในคลิปน่ากินมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีใจมากที่ได้ดู YouTube ของเธออีกครั้ง คิดถึงคลิปของเธอมากเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่หมายความว่าเธอจะกลับมาทำ vlog ใช่ไหม คิดถึงคลิปของเธอมากเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ติดตามเธอมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะ ดีใจสุดๆ ที่เห็นเธอกลับมาโพสต์อีก แล้วก็ชอบมากที่เธอเป็นคนถ่อมตัว แถมยังให้ทิปตลอดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แม่ฉันเคยทำบัวลอยให้กินเหมือนกัน เห็นเธอกินแล้วคิดถึงเลย ของเราทำแบบไม่ใส่ไข่ต้มด้วยนะ มะม่วงข้าวเหนียวก็ของโปรดสุดๆ อร่อยเกินห้ามใจ ส่วนหนังไก่ทอดนี่กินเพลินเหมือนขนมเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีใจมากที่กลับมา YouTube อีกครั้ง ไมเคิลเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้คือดีมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กดติดตามแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบคลิปแบบนี้มากเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีใจสุดๆ ที่กลับมาโพสต์อีก ชอบมากที่คลิปดูจริง ไม่ปรุงแต่งเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบดูคลิปนี้มาก ขอบคุณที่แบ่งปันนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบคลิปพวกนี้มากจริง ๆ เลยนะ ทำต่อไปเรื่อย ๆ นะ ชอบทิปเล็ก ๆ ที่เธอแชร์ด้วย คนที่เธอเจอดูน่ารักมาก ๆ เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ติดคลิปพวกนี้งอมแงมเลยจริง ๆ นะ ฉันไว้ใจรีวิวของเธอสุด ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบทุกคลิปของเธอเลยจ้า ขอบคุณที่แชร์นะ เวลาดูเธอกินอาหารอร่อยๆ นี่ ฉันรักเธอเลยไมเคิลชอบบล็อกของเธอมาก และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า หิวตามตลอดเลย เดี๋ยวคืนนี้ต้องไปกินอาหารไทยบ้างแล้วล่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและร่วมพูดคุยกันอย่างอบอุ่นค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ลดาขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ